ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาแกะกล่องนะครับแรมนะครับพอดีเครื่องผมนะเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ HP ตัวนี้นะครับมันนานแล้วนะครับ มันเกิดอาการจอสีฟ้านะครับแล้วก็พอดีเราถอดแรมไปถอดแรมมาก็คือแรมตัวนี้น่าจะพังนะครับก็เลยสั่งแรมมานะครับเป็นแรม สั่งมาจาก Advice นะครับเป็นแรม DDR3 นะครับ16 พินนะครับตอนดูก็ไม่รู้ว่าพินนี่มันต่างยังไงนะฮะแต่เราก็จะมาเช็คดูนะฮะว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะใส่ดูนะครับว่ามันจะได้ไหม ตอนนี้เครื่องตัวนี้มันเหลืออยู่4จิกนะครับ4จิกมันก็ทำงานค่อนข้างจะลำบากนะครับเวลาเปิดอะไรต่างๆขึ้นมานะครับเพราะว่าผมปกติผมเปิดงานแล้วค่อนข้างเยอะนะครับทำ นะครับ สั่งไปเมื่อวันก่อนนะครับวันก่อนก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับได้ ค่อนข้างเร็วมาทำงานพอดีนะครับ <laughs> โอเค มาละ นี่โอเคนี่ฮะ ได้แบบมาแล้วนะครับ นะฮะมองเห็นไหมครับ โอเคนะครับ2ตัวนะฮะ2ตัวเนี่ย133นะฮะ133แรม4จิก2ตัวคนละยี่ห้อนะผมไม่สั่งยี่ห้อเดียวกันนะผมลองสั่งหลายๆยี่ห้อดูตัวละ4จิกนะครับ ทีนี้เราจะลองใส่ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แรมนะครับ ลองทดสอบดู มาลุ้นกันนะฮะ นะครับถ้ามันเข้ามันก็จะดังครับนะครับ เครื่องค่อนข้างเก่ามากนะฮะตั้งแต่ i7 นะ i7 ตัวเก่านะฮะ นานมากนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับใส่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาลุ้นกันนะลองมาเปิดดู อ๋อจะได้ทำงานแล้ว เย่เย่เย่ ดูสิครับมาลุ้นกันสิอันนี้ตัวเก่านะฮะตัวเก่า ใส่ลงมาแล้วตัวใหม่ ดูสิครับมาแล้วมาแล้ว อย่างน้อยๆติดแล้วมันติดก็แสดงว่ามันใช้ได้แหละครับตอนนี้ ติดแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แหละทีนี้เราก็ต้องมาเช็คว่า มันเป็นยังไงมันโอเคไหมหนึ่งนะฮะ อ๋อเดิมทีมันจะมีการ์ดจอด้วยนะฮะการ์ดพอดีการ์ดจอมันพัง การ์ดจอพังการ์ดจอไหม้ละ นะก็จะเหลือแค่ เครื่องเปล่าๆแบบนี้ โดยถ้าเราดูนะฮะเขาจะมี ตรงนี้บอกนะครับ bus นะครับ ครับผมนะฮะนะครับ มี memory นะครับโมเดลเป็น DDR3 4 GB นะครับ bus อยู่ที่ 133 นะครับอันนี้เราก็ต้องไปเปิดดู bus นะครับให้มันสอดคล้องกันนะครับมันจะได้ทำงานอย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมเปิดดูของผมแล้วนะครับแรมตัวเดิมผมก็ bus 133 นะครับก็เลยต้องใช้แรมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของที่ซื้อมานะครับเป็นของ Advice นะครับเป็น DDR3 นะครับ4 GB นะครับ BlackBerry 16 pin 640 บาทแล้วก็ DDR3 นะครับ4 GB เหมือนกันนะครับ16 pin นะครับ615 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันทำงานเป็นยังไงบ้าง แต่รู้สึกบูตนานมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะอัปเดต Windows นะครับอัปเดต Windows นะครับ อ๋อรู้แล้วครับที่มันนานก็คือมันอัปเดต Windows นี้นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ใช้4 GB ก็เปิดดูมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ เรามาเช็คกันนะครับว่ามันจะได้ไหม ปิดเลย โอเคมาแล้วครับผม มาแล้วนะครับ โอเคโอ้ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะครับ ก็ รู้สึกได้ว่ามันก็ดูดีขึ้นนะแต่ไม่รู้อาจจะเร็วขึ้นไหมต้องลองสักพักหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันอัปเดต Windows ได้แหละนะครับ โอเคมาที่ My Computer นะครับ This Computer Property ตอนนี้ 12 จิกเอ้โอเคครับใช้ได้ครับ 12 จิกเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับเราโอเคครับเรียบร้อยครับก็ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณทาง พี่ๆนะครับพี่ๆที่แนะนำมานะครับ พี่ๆที่แนะนำมานะครับ ขอบคุณพี่ๆจากทีมงาน Facebook นะครับที่ เวลามีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นี่แนะนำตลอดนะครับแนะนำตลอดนะครับ น้องมิกนะครับน้องมิกก็สอบถามมานะครับก็ต้องขอบคุณน้องมิกนะครับไม่แน่น้องมิกอาจจะส่งมาเพิ่มนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นะครับที่แนะนำตลอดนะครับ ให้ดูเรื่องบัสนะครับ 1333 แล้วก็ 1600 นะครับ ขอบคุณพี่เชษฐ์นะครับ ขอบคุณพี่ นกนะฮะพี่สมชายด้วยนะฮะ <laughs> ทรมานเครื่องเก่านะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ ตอนนี้แรมก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูว่า จะเป็นยังไงบ้างในสำหรับเครื่องคอมเครื่องเก่าๆของเรานะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ